ไปปลูกผมด้วยนวัตกรรมการปลูกผมใหม่ล่าสุดทำไมถึงอยากจะไปด้วยกันเพราะว่า
หน้ามันเริ่มบาง
ขอแค่ ห้าสิบ เส้นบนศีรษะเพาะเลี้ยงให้คุณได้ถึง ห้าสิบ ล้านเซลล์
ทุกคนทำได้ไหมหรือว่าอย่างมามานี่คือแบบเซลล์ไม่ขึ้นและนี่เองก็เหนื่อยอยู่มาร้อยกว่าปี
แขนรู้สึกไหมถ้าคนไข้ตอบว่าขาก็ไม่รู้สึกแล้วคุณหมอทำไงคะเนี่ย
ดูฟันดิเนาะ เซลล์รากผมที่สวยงามโอ้ฉีดได้จนถึงอายุร้อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนมีใครมีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยมองมองไปแล้วหัวมันเริ่มล้านจนรู้สึกไม่มั่นใจบ้างไหมคะมินเป็นเพราะเวลามินเดินทางบ่อยๆอ่ะมันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศเจอฝุ่นละอองนู่นนี่บางที
สระผมบ้างไม่สระผมบ้างสระผมปุ๊บหัวเปียกๆนอนปั๊บเลยอย่างเงี้ยเวลาสระผมทีนะรูดออกมานี่คือแบบโอ้โหเป่าผมมองพื้นแล้วเศร้าใจนอนปุ๊บตื่นขึ้นมามองรอบเตียงแล้วแบบ
ผมฉันร่วงเยอะขนาดนี้แล้ว แล้วว่าวันหนึ่งผมเราจะเราจะลาไหมอะมันก็เริ่มมันก็เริ่มหายเข้าไปแล้วอะแต่วันนี้ชะตาชีวิตของมินกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะมินกำลังจะไปปลูกผมด้วยนวัตกรรมการปลูกผมใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่การเอาผมเดิมไปลงที่ใหม่ปั๊บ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 แต่เป็นการปลูกผมจากเซลล์รากผมค่ะโดยเราเนี่ยนะจะเก็บเซลล์รากผมจากผมเรานะคะแค่ห้าสิบเส้นแต่จะเก็บไว้ปลูกผมได้นานถึงหกสิบปีเลยโดย solution นี้นะคะเป็นนวัตกรรมแห่งชาติที่ทำโดยคนไทยเลยนะแบบ บราโวมากๆเลยเรียกว่าผมเริ่มร่วงเนี่ยก็ป้องกันได้ผมบางซ่อมได้ผมแทบจะไม่เหลือแล้วก็สามารถช่วยได้ค่ะเรื่องดีๆแบบนี้มินไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนมินพา คุณแม่ไปด้วยค่ะทุกคน มาม่าทำไมถึงอยากจะไปด้วยกันเพราะว่า
หน้ามันเริ่มบาง
ผมไม่เจอกันไม่กี่เดือนก็บางแล้วจริงๆนะ
อย่ามองอย่ามอง
บอกเลยว่าช่วงเดือนแห่งความรักนี้ส่วนใหญ่เขาไปปลูกต้นรักกันเราไปทำไมปลูกผม ไปไปกันค่ะ มาไปลุยลุยลุย ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เมดีสอีกแล้ว <laughs> มาจำได้ไหมว่าเมดีสเราเคยมาทำอะไร
เก็บสเต็มเซลล์
แม่ชิลมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
สบาย
โอ้เซลล์ที่แสนสวยงาม แสดงว่าเซลล์ทุกเซลล์ของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน
เมดิส
คือถ้าต่อไปจะโคลนเราขึ้นมาก็คือที่นี่แหละที่จะโคลนเราขึ้นมาได้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอคุณหมอ เพื่อได้ถามว่าเฮ้ย ไอ้ปลูกผมแบบด้วยเซลล์รากผมอะไรมันมีขั้นตอนรายละเอียดยังไงมันทำได้จริงไหมมันเจ็บหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันดีกว่าตื่นเต้นไหมมะ
นิดหน่อย
ผมเราจะกลับมานะไปค่ะไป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  สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผม
เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวคุณหมอแนะนำตัวก่อนเผื่อใครยังไม่รู้จักคุณหมอ
อ๋อผมคุณหมอวีรพลเขมารังสรรค์ครับเป็น ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัทเมดิสกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับผม
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหม่แล้วค่ะ
<laughs>
เรื่องการ นวัตนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมคะการปลูกผม
ครับ ถูกต้องเลยครับ
เออสาเหตุของผมร่วงมันเกิดจากอะไรคะ
หลักๆเลยพันธุกรรมครับ
เออ
ผู้ชายจึงเกิดปัญหามากกว่าผู้หญิงครับผมใช่ฮอร์โมนเพศชายมีผล
อ๋อ แต่คุณหมอผมแน่นเลยนะคะ
<laughs> กรรมพันธุ์มาดีครับ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยคนอายุ
อ่า
ยี่สิบสามสิบ ก็เริ่มผมบางแล้วครับโดยเฉพาะผู้ชายครับแม่ผู้หญิงเนี่ยหลังจากหมดเอ่อฮอร์โมนปุ๊บเริ่มผมบางกันเป็นแถบเลยอย่างเงี้ยครับแม่ใช่ครับ
อืมอืม
<laughs> ไม่ขนาดนั้นก็ <laughs> ในทางการแพทย์เราพยายามจะหา solution ให้กับคนแก้ pain point ให้กับความ
อืมอืม
ความเป็น confidence เนาะพอเราผมบางเราก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วแม่อย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่
แต่เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเอาจากเอ่อเฉือนทั้งแผ่นเลยหนังศีรษะมาแม่
ใช่ใช่วิธีหนึ่ง
แล้วก็โยกย้ายจากข้างหลังมาไว้ข้างหน้าโดยเฉพาะที่มันเสยขึ้นไปหรือว่าที่มันถถอยล่นขึ้นไปนะครับข้อโดดเด่นคือด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยมีการส่งผลต่อฮอร์โมน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะตกอ่ะมันก็จะน้อยหน่อยใช้เวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ
คืออันนี้ก็คือเจ็บ
ใช่เจ็บแล้วบางทีก็เสียเลือดเยอะอย่างเงี้ยครับซึ่งอีกอีกวิธีหนึ่งที่มีการพัฒนาต่อยอดก็คือ เอฟ ยู อี อย่างเงี้ยครับแทนที่จะเอามาทั้งเส้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาทั้งต้นทีละต้นทีละต้นก็ย้ายจากหลังบ้านมาไว้หน้าบ้านแบบย้ายต้นไม้อย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยสุดท้ายเขาแข่งขันกันเกี่ยวกับเรื่องของการว่าใครปักองศาดีกว่าไม่เก่งมากพอศิลปะไม่ไม่สวยมากพอบางทีหวีไปปุ๊บแล้วมันยังกระโดดมาเนี้ย
ก็คือผมสามารถแบบ
อืม ใช่
ไปคนละทาง
อ่าไปคนละทางได้มันมันมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาคนปัก
แบบโอ้โห
ความ
ไปเขาต้อง
โอ้โ
ประณีต
เก่งใช่
ห
เออโอ้
ไอ้ที่ความแพงของแต่ละแต่ละสถานพยาบาลเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความชำนาญของคุณหมอแหละความเนียนความเก่ง
ที่
อ๋อว่ามันทำออกมาให้ธรรมชาติได้ที่สุดขนาดไหนผมเขากี่เส้นคะที่เขาปักลงไปกันอะ
ความตั้งใจ เหมือนเวลา สามพัน เส้น
สามพันเส้นโอ้ my god
เอาจริงแต่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอเรียที่คุณหายไปใช่
คือคุณหมอเขาก็จะนั่งในห้องแล้วก็อย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยแล้วทำไมเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ใหม่ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
สร้างต้นไม้สร้างเส้นผมขึ้นมาใหม่เลยครับเราก็เลยไปศึกษาธรรมชาติกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์จึงสามารถเห็นได้เลยว่าที่โคนเส้นผมเนี่ยมันมีเซลล์รากผมอยู่ความโดดเด่นเนี่ยก็คือว่ามันสามารถสกัดออกมาเพาะเลี้ยงเพิ่มจำนวนเหมือนสเต็มเซลล์เลย
อืม โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่ห้าสิบเส้นบนศีรษะเราจะสามารถเก็บเพาะเลี้ยงให้คุณได้ถึงห้าสิบเอ่อล้านเซลล์
โอ้โห
จากห้าสิบเส้นเท่านั้นเอง
โอ้โห
และก็สามารถแช่แข็งเก็บระยะยาวถึงหกสิบปีได้
หืม
เรายังคิดไปถึงว่าอ้าวแล้วถ้าแบบข้างบนไม่มีเลยทำยังไงสามารถเอาจากเขาได้ด้วยแม่ เออ
ขนหน้าแข้งได้ไหมคะ
จริงๆได้ครับ <laughs> แต่การให้คนไทยรับยอมรับขนหน้าแข้งมันไม่ค่อย work แม่
มาเป็น แล้วขั้นตอนการทำนี่มัน
ผมบอกได้เลยไม่มีความเจ็บปวดเลยแม่ใช่ครับเนื่องจากว่าก็คือว่าเออเราขอแค่ห้าสิบเส้นไงห้าสิบเส้นเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองก็จบแล้ว
นี้แสดงว่าทุกคนทำได้ไหมคะหรือว่าอย่างมามานี่คือแบบ เซลล์ไม่ขึ้นและนึกภาพออกไหมแบบเซลล์เขาบอกว่าฉันเองก็เหนื่อยอยู่มาร้อยกว่าปี
<laughs> ผมอยาก <laughs> เราเราอยากทำให้ทุกคนทำได้หมดเลยครับผมบอกให้เลยจริงแล้วเราก็พยายามคัดสรรตัวที่แข็งแรงสูงสุดและสีดำให้ประมาณแบบนั้นเลย
เออเออเออ แล้วคือเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็
แล้วก็ฉีดกลับใช่ใช่ถูกต้อง
ฉีดกลับเข้าไป ฉีดกลับนี่เจ็บไหมคะหมายถึงว่า
มันเหมือนกับฉีดโบท็อกซ์เลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ด้วยเข็มเบอร์สามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอมันก็ไม่เจ็บ
ใช่ ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บอัตราความสำเร็จ
ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อผิวหนังเขาเป็นยังไงหลักการมีแค่นี้เองเลยใช่
เออเออเออแล้วฮอร์โมนตัวเองเขาเป็นยังไงเขา
แล้วแล้วก็คุณภาพเซลล์เป็นยังไง
เออ
ณปัจจุบันเนี่ยก็คือร้อยทั้งร้อยเราสามารถที่จะสร้างเพาะสกัดแช่แข็ง
ได้หมด
ทุกเคสร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลาดเลยใช่คือเคสที่แบบบางขนาดนี้แม่คือจากงานวิจัยที่เราทำ
โอ้ย
เออเออ
กับเอ็น ไอ เอนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเห็นไหมครับคือผมมันขึ้นอย่างชัดเจนอะแม่
เออจริง
จริง
อย่างเงี้ย
จริง
อันนี้อันนี้นานไหมคะกว่าจะได้วันนี้
อ่า อันนี้คือแปดเดือน
อู
ให้ผม้มันค่อยๆขึ้นมา
เออ
เหมือนก็ค่อยปลูกต้นไม้
เรื่อยๆครับแม่ ใช่
อืม
จริง
ใช่เลย
โอ
แล้วก็จะเห็นเลยว่าจาก
้ ดู
จากไม่มีก็จะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ดูดีเลยนะเนี่ย
ๆมองช่างภาพเราอยู่ว่าเอ๊ะเขาก็อุ้ย
อย่างเงี้ยครับแม่
อย่างนี้คือยังไงอย่างนี้คือเป็นเป็นเอ็ม
อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่ถึงมากครับแต่ควรจะป้องกันอ่า
ยังไม่เถิกมากครับแต่ควรจะป้องกันดูยังไม่เถิก
อืม
ถ้าแล้วถ้าผมแบบเยอะๆอย่างนี้อยู่แล้วค่ะอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าผมมินก็
ครับ จริงๆตรงนี้ปุ๊บของคุณมิ้นเนี่ยแค่อาจจะดูแลเรื่องของวิตามินซีรั่มโทนิกง่ายกว่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแค่จัดเก็บเอาไว้สำหรับการใช้ใน
อ๋อโอเค อ๋อ
อืมอนาคต
อนาคตมีวันหนึ่งปุ๊บถ้ามีการแสแล้วกว้างมากขึ้น แต่ปุ๊บห่างกันหนึ่งเซนอย่างเงี้ย
ชอบใช่
ก็มาดูแลก่อนได้เลยอืมใช่
อ๋อแสดงว่าถ้ามินน่ะฝันว่าเดี๋ยวมินทำอย่างเงี้ย
ได้ครับ
แล้วมินจะได้ผมเป็นลาพันเซลอย่างเงี้ยแบบหนาๆจากที่สมมติผมเป็นหางหนู
ครับ
แล้วผมเป็นลาพันเซลไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ธรรมชาติของผมมินถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยใช่ใช่
อ๋อคือเราไม่ได้เปลี่ยนธรรมชาติของผมเราเอง
ไม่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 เลยอืม
มันก็คือธรรมชาติแบบสวยในแบบของมัน
ใช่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 
อ๋อ อันนี้เราทดสอบกันมากี่เคสแล้วคะคุณหมอกับนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยค่ะ
ก็เออเราทดสอบส่งท่านไปก็ห้าสิบกว่าเคสห้าสิบสองเคสใช่ครับผม
โอ้เขาเป็นผู้โชคดีนะเราเลือกยังไงคะเนี่ย
เป็นพนักงานของเราหมดเลยครับ
อ๋อแบบ มีหน้าพนักงานผมสวยหมดเลยอ๋อ
<laughs> แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของเราอืม
นี่ถ้าใครรู้สึกว่าอ่ะเราผมบางวันนี้แล้วเราอยากผมดกแต่เราจะไม่มีงบเราก็มาทำงานที่สมัครงานได้ที่เมดีสนะคะเผื่อ
<laughs> ขอบคุณครับ
เขาค้นพบอะไรอีกเราก็ได้ทดลองก่อนเออ
งั้นปะเดี๋ยวเราไปจัดเก็บกันนะ
จ้ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
โอเคครับผมสวัสดีครับผม
ได้ค่ะ
ตื่น
สวัสดีครับ
ค่ะ
เต้นมาอยากผมเส้นใหญ่ก็ไม่ได้ต้องไปเกิดใหม่
<laughs>
เดี๋ยวไปเก็บผมกันค่ะ
ก่อนที่เราจะเก็บเซลล์รากผมนะคะ ก็จะมีการทำ hair scan ก่อน ซึ่งเห็นบอกว่าจะต้องนั่งดูว่าศีรษะเราเป็นอะไรยังไง ซึ่งมินก็ไม่รู้ว่า hair scan มันหน้าตาเป็นไง เราต้องทำยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เพราะว่ามาม่า ทำก่อน เพราะมินรักแม่ให้แม่ทำทุกอย่างก่อนไปค่ะ
ฮัลโหลมาม่า
ตาย ปกติไม่เคยให้ใครหวีผมเลยนะเนี่ย กลัวผมเสียทรงกระเป๋าเรา โอ้ผมดำเราเยอะเหมือนกันนะหมอมามินคิดว่าจะไม่เหลือแล้วเยอะเหมือนกันเยอะได้อยู่ มามาสแกนผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะสแกนบ้างนะไอ้สแกนผมเนี่ยนะมันก็จะได้เห็นผลแบบก่อนหลังอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าจุดไหนของเราแบบอามีปัญหานิดนึงที่เราจะต้องฉีด เซลล์ผมกลับเข้าไปต่างๆนะคะไป อ่ะมา แบบจริงๆ ดูดิอุ้ยแต่ผมมันสวยมากนะ นางศีรษะสวยมากเพราะอะไรมาเพิ่งไปทำผมมา
เพิ่งไปทำผมมา
สวยไหมคะ
เออก็หลุมก็สามเส้นเหมือนกันนะ
จริง
ผมมาเป็นไงไม่เห็นตัวเอง
นี่ผมงอกเห็นปะ
เออ
หลังจากที่เราสแกนเสร็จอะค่ะ เอ ไอ เขาก็จะสแกนรากผมตรงนี้นับจำนวนให้เลยว่าในหนึ่งกอมีกี่ต้น แล้วก็เขาก็จะวัดขนาดด้วย ลองสังเกตดูในหนึ่งกอของคุณมิ้นอะมีสามเส้นสี่เส้นสองเส้น ขั้นต่ำคือสองเส้นเลยในหนึ่งกอค่ะ แต่ว่าข้างๆจะเห็นแบบเส้นเดี่ยวนะคะ
ก็แสดงว่าถ้าผมมิ้นเกิดมีปัญหาเข้ามามันไม่ซ่อมมิ้นก็จะกลายเป็นโมฮอคถูกไหมคะ
ใช่ ข้างหน้ากับข้างหลังคือแน่นนะคะแต่
บางแต่ตรงนี้คือแน่นนะ แต่ว่าตรงนี้บาง
บาง
หลังจากสแกนผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เก็บ
เก็บราก
รากกัน มามาพอไปแล้วเปลี่ยนชุด เมื่อกี้พยาบาลถามว่าให้ใครทำก่อน ด้วยความรักแม่จากหัวใจมันก็เลยตอบว่า
แม่ก่อน
แม่ก่อนมาพร้อมยัง
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ไม่ได้คุณหมอเขาไม่ยืนรอแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับหมอพัฒน์นะครับนายแพทย์ภัทรวิริยะดิกุลเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันและก็ดูแลเรื่องรากผมครับ
วันนี้ก็จะมาทำหัตถการให้คุณแม่ถูกไหม
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวให้หมามานั่งก่อนให้มานั่ง แล้วเรามายืนคุยกันตรงนี้ก่อนที่แม่จะเริ่ม
อ่าก่อนก่อนขึ้น
ไม่ต้องกลัวแม่มิ้นค่ะ
โอเค
เก็บเซลล์รากผมมันเจ็บไหมแต่มิ้นบอกกันนะมิ้นเห็นใน TikTok มิ้นเห็นใน TikTok มา TikTok ตุรกีเลือดมันเยอะมากเลยมันน่ากลัวมากเลยแล้วแบบบางทีลายผมก็ผิดงงไปหมดเลย
เลือดเนี่ยมีออกบ้างแต่ว่าความเจ็บเนี่ยน้อยมากเพราะเราใช้ยาชา คุณแม่จะเจ็บตอนฉีดยาชานิดนึงเข็มแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะค่อยๆชาชาแล้วตอนเก็บเนี่ยไม่รู้สึกเลย
เหมือนฉีดหน้าไหมคะ
ฉีดหน้ายังเจ็บกว่าเลย
เจ็บกว่าเหรอ
ใช่ครับ
เอามามาพร้อมยัง
ถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามีบริการเนี่ยครับมีหมอนและก็ผ้าห่มครับ
อะไรขนาดนี้
อ่าสบายๆเลยครับคุณแม่
ดูสิคะโอ้โห
โอเค
แล้วคุณแม่ต้องสลบไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องเราสามารถดูทีวีได้นะครับดูทีวีฟังเพลงได้
คุยไปได้เลย
คุยได้เลยครับ
คุณแม่ผมจะเสียทรงไหมคะ
ต้องบอกว่าทำเสร็จแล้วไปงานต่อได้ด้วย เพราะว่าหมอจะเลือกบริเวณที่ซ่อนอยู่ข้างใน พอทำเสร็จปุ๊บก็เอาผมที่ข้างบนมาปิดทำเสร็จเนี่ยไปทานข้าวต่อไม่มีใครรู้ว่าทำอะไรมา
ไปแบบ ปาร์ตี้เลี้ยงรุ่นเพื่อน
ได้เลย ได้เลย
เลี้ยงรุ่นซานตาครูซ
เพื่อนเพื่อนไม่รู้แน่ๆครับไม่รู้ว่าทำอะไรมา
แล้วมีข้อห้ามหลังทำไหมคะแบบสระผมได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่าใช่อันนี้ก็จะอยู่ที่แปดชั่วโมงเป็นอย่างน้อยซึ่งเราก็จะแนะนำว่าข้ามวันค่อยสระผมเหตุผลเพราะว่าจะ
เออ
อ๋อ
มีรูอะครับพวกรูเล็กๆเนี่ยเขาจะปิดประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงงั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ได้เลยค่ะอ๋อได้ค่ะกลัวไหมกลัวไหม
สวัสดีครับ
ก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวอะไรอ่ะกลัวผมเสียทรงหรือกลัวเจ็บ
แต่หมอเขาบอกไม่เจ็บเนาะ
เพราะนั้นคือกลัวผมเสียทรงถูกไหม ข้างหลังเขามัดจุกให้หมามาอยู่
ขออนุญาตเปิดไฟนะคะ
โอเค
ไปอย่างเท่เลย
อ่าพร้อมไหมครับ
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวหมอฉีดยาชานะครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอนะ
นิดนึงนะครับยาชาเจ็บ พอไหวไหมครับ
ไอคิดกัดเจ็บกว่า
หลังจากที่ฉีดยาชานะครับก็จะต้องฉีดตัวตัวทำให้เลือดออกน้อยๆนะครับอะดรีนาลีนนะครับ
มันคือเนื้อตรงนั้นมันเหมือนแข็งไปเลยอะ
อ่า
ยังไม่เจ็บใช่ป่ะหมามา
เจ็บเลย
พอมินทำต่อไหมถ้าหมาบอกเจ็บมินจะได้ไม่ท
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเค
ำแขนรู้สึกไหม
อันนี้นะครับ
ถ้าคนไข้ตอบว่าขาก็ไม่รู้สึกแล้วคุณหมอทำไงคะเนี่ย
ยุติก่อนนะ
วิธีการเลือกรากผมนี่เราเลือกจากอะไรอะคะ
ดูรากที่แข็งแรงครับคือต้นที่เขาหนาๆหน่อยแล้วก็ยิ่งมีหลายๆกออยู่ด้วยกันยิ่งดีฮะก็หมายความว่าถ้ามีสองเส้นอยู่ด้วยกันติดกันแสดงว่าเขาแข็งแรงมากเลยเราก็จะเหมือนเราก็จะขุดอันนั้นขึ้นมาเพราะว่าขุดทีปุ๊บได้ทั้งสองรากเลยครับ
อ๋อก็คือไม่ต้องเก็บห้าสิบรากก็คือกลายเป็นว่าเหมือนไม่ต้องขุดห้าสิบทีแต่ขุดหนึ่งทีได้สองราก
ใช่ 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 ลดจำนวนรูได้
อ๋อ
อ่าใช่ ครับตอนดำๆจุดๆตรงนี้
อ๋อโอเคครับ
เล็กๆที่เราต้องเอาเก็บนะครับให้ได้ห้าสิบจุด น่ะ
เสร็จแล้วหมามาเป็นไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เจ็บปะ
ไม่เจ็บเลยมันชาแบบ
เดี๋ยวค่อยออก
มันเหมือนแบบมีเนื้ออยู่ข้างหลังก้อนหนึ่งงั้นอะเออหมอทำอะไรเราก็ไม่รู้
ได้ได้
นี่ถือว่าทำนานไหมคะคุณหมอคะอันนี้ถือว่านานกว่าปกติ
อันนี้นานกว่าปกติครับใช่
เพราะว่า
ผมหงอกมันเยอะ
เพราะว่า แต่คือเราเก็บเฉพาะสีดำถูกไหมคะ
ใช่ เราจะเก็บสีดำใช่
อื มนี่เป็นสาเหตุไงว่าทำไมเราถึงควรจะมาเก็บตั้งแต่ที่เรายังเด็กเซลล์เด็ก เก็บง่าย โตไว ใช้ดี
อ่าถูกต้องยิ่งเซลล์เด็กยิ่งดีครับยิ่งเซลล์เซลล์ยิ่งเด็กยิ่งยิ่งดีถูกต้องครับใช่อยู่
เอ อ จริงๆเด็กสุดที่ควรมาเก็บได้นี่คืออายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าจริงๆต้องบอกว่าไม่มีกำหนดแต่ว่า
มีไหม อืม
ก็เท่าที่เห็นก็สามสิบอย่างเงี้ยครับโดยประมาณ
อ๋อก็คือประมาณนี้ก็คือ
ใช่เพราะว่าจะเริ่มมีปัญหามากกว่า
ค่ะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการปิดแผลค่ะ ปิดแผลตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นฟิล์มเจลบางๆนะคะคุณแม่ สามารถสระผมได้พรุ่งนี้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เขาจะอยู่ประมาณเจ็ดวันค่ะ ค่อยๆลอกหลุดลอกออกมาค่ะ
เรียบร้อยไม่เห็นเลยหมอมา
ใช่
ไม่เห็นเลยอะ
สวยงาม
คุณหมอเริ่มเลยค่ะ
โอเคได้ครับ
เริ่ม ที่เห็นเจาะเลือดเนี่ยค่ะเขาเจาะเลือดไปตรวจ
แต่กำมือนิดนึงนะคะ
ไปตรวจว่าเรามีขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยต่างๆที่มันกระทบกับผมของเราอะเนาะ
แป๊บนิดนึงนะคะหาเส้นแบบ นั่นไง
ได้ค่ะไม่เจ็บแล้วเจ็บแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ดูดเลย
อ๋อ ฉันเห็นหน้าแกแล้วฉันเครียดกว่าเดิม
ไม่ผมเป็นคนกลัวเข็มมาก
เอามันอะไรมากลัวไม่เห็นมีอะไรเลยเข็มนิดเดียวเอง
เอาพี่มองดิ
มองทำไมอะ จิ๊บจิ๊บมันไม่ได้เจ็บนะเหมือนแบบคนดึงผมเรานิดนึงอ่ะมันจะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนขนเราถูกจิ๊บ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 
อ่า
อยากรู้ว่า ทำอย่างนี้แล้วผมมันขึ้นเป็นธรรมชาติไหมคะแล้วเออ
อันนี้คือเจ็บไหมครับหรือว่า
มันมันสะดุ้งเลยเนอะ
สะดุ้งนิดนึงค่ะ
คุณหมอตอบเลยค่ะ
โอเคก็คือถ้าเรื่องธรรมชาติเนี่ยจะเป็นมีความธรรมชาติสูงมากเพราะว่าเราใช้เอ่อเรียกว่าเซลล์รากผมเนี่ยไปวางบริเวณที่ต้องการให้ขึ้นดังนั้นเราไม่เหมือนการย้าย
อืม
graft ที่ hairline อาจจะเปลี่ยนครับหรือว่าเส้นเส้นของผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแต่เนี้ยเราให้เขาขึ้นตรงจุดเดิมๆที่เขาเคยมีอยู่
อ๋อ
ดังนั้นคือเหมือนเอาวัตถุดิบไปใส่และบริเวณนั้นนะก็จะกลับมาขึ้นได้เป็นรากผมเดิมอะครับ
อ๋อ อ๋อ ใช้เวลานานไหมคะกว่าผมจะขึ้นแบบสวยๆเลยแบบแน่นๆ
ปกติถ้าเป็นพวกกลุ่มเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยจะใช้เวลาหมดเลยครับ จะไม่ใช่หลักอาทิตย์นะ
อื
จะเป็นหลักเดือน
ม อ๋อ
ใช่นั้นก็หนึ่งถึงสองเดือนเป็นอย่างน้อย แล้วในวิจัยบางทีก็หกเดือนเลย
มันเหมือนเป็นการปลูกต้นไม้เลยเนาะใช่ไหมมันเหมือนหว่านเมล็ด
ใช่ต้องค่อย
โอเคครบแล้วค่ะ
ๆโอเค เย้
สบายมากเลยนั่งนั่งทำไปคุยไปโอ้โหมันอีหยังคะเนี่ย
ให้ให้ เดี๋ยวพี่จะถ่ายแล้วให้พี่เขาถ่ายด้วย
โอ้โหไปเดี๋ยวขอเป่าผมให้สวยเรียบร้อยแล้วจะไป สรุปประสบการณ์กันข้างล่างค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วมาผมกลับมาเป็นทรงเดิมพร้อมไปเที่ยวกันได้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมไปเต้นกับเพื่อนๆได้เลยตอนนี้
เดิม
<laughs> ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เซลล์รากผมจากห้าสิบเส้นของเราเนาะ
อ่าฮะ
มันก็จะไปเติบโตอยู่ในแลบ
อ
กลายเป็น
ืม ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านเซลล์ใช่ แล้วอีกหนึ่งเดือนเราจะไปดูกันที่แลบค่ะ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมันจะได้ผมสวยเผลอๆฉีดคิ้วไปด้วยเลยโอ้ทำคิ้วทำคิ้วไปค่ะ
เรากลับมาอยู่ที่เมดีสแล้วค่ะ หลังจากที่
อืม ผ่านไปแล้วเดือนหนึ่ง
ใช่ เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าเซลล์รากผมที่เราเก็บกันไป
อ๋อ
ห้าสิบ เซลล์มันกลายเป็น
ห้าสิบล้านเซลล์ได้ยังไง
โอ้โห นี่เหมือนไม่ได้เตรียมกันมานะเนี่ย
โอ้
ประโยคเมื่อกี้ ต่อกันดูต่อกันดีจ้ะ เออ เราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเพาะเลี้ยงกันยังไง
อื
มันโตไปถึงไหนละ
ม
เขาให้กินโปรืตีนอะไร
อ ม
มันถึงโตอะไรได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไปค่ะ ทางไหนอะหมามาทางไหน เรามาอยู่ในห้องทีลุงแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูจากชุดซะก่อน
อือฮึ
โอ้ก็ไม่ใช่ใครจะเข้ามาก็ได้นะเออ
อืม
โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอเจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หวายสวัสดีค่ะ
อันนี้คือผู้จัดการของเรานะครับเนาะคนที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดเซลล์รากผมนะครับแล้วก็น้ำยาเฉพาะของเมดีด้วยซ้ำไปนะครับเนาะ
เออ
ซึ่งน้ำยาเนี่ยมันเป็นความพิเศษของเราเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำยาตัวนี้เซลล์มันก็ไม่โตครับ
อ๋อ
ใช่ ทำไมคนอื่นเขายังเลี้ยงไม่ได้ก็แปลว่าไอ้น้ำยาสูตรน้ำยานี่แหละมันมีความเฉพาะ
ถ้าเราเหมือนขโมยสูตรไปมันก็เลี้ยงได้ คุณหมอบอกอ่ะก็ลองดู
<laughs> ก็
ลองดูลองเลยลองลองหลังจากที่เราเก็บสเต็มเซลล์รากผมไปแล้วมันถูกส่งมาที่นี่ได้ยังไงบ้างเออ
ใช่ ครับ โอเคโดยปกติเนี่ยทุกคลินิกเนี่ยเขาก็จะเป็นการ notify บอกให้คนขับรถของเราเนี่ย
เออ
ทีมพยาบาลเนี่ยไปจัดเก็บเซลล์รากผมกลับมาครับ
เออ
ปกติเนี่ยเซลล์รากผมควรจะอยู่ในอุณหภูมิต่ำประมาณสักสี่องศาถึงแปดองศาไม่เกิน
เออ
ควรจะต้องขนส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวอย่างค่ะเข้ามาในตู้ บี เอส ซีเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการค่ะเขาก็จะทำการคัดแยกเซลล์รากผม
ค่ะ อ๋อใช้กล้อง
อันนี้ก็จะเป็นกล้องที่เราใช้ในการคัดแยกค่ะ
อ๋อโอเค ว่าอยู่ตรงนั้นเออ
ก็เป็นกล้อง stereo microscope เซลล์รากผมตอนแรกที่มาค่ะ ก็จะมาทั้งเส้นผมเลย แล้วเราก็จะใช้กรรไกรและการตัดเอาเฉพาะตัวเซลล์รากผมที่เราจะต้องต้องการเพาะเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อ
มาเพาะเลี้ยงในเพจค่ะ
ใช้เวลานานขนาดไหนคะไอ้จังหวะตัดตัดเนี่ยตัดตัดเซลล์เนี่ย
อ๋อ ก็เราจะควบคุมเวลาไม่ให้เกินชั่วโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าถ้านานเกินนั้นเนี่ยตัวอย่างอาจจะส่งผลกับการเจริญเติบโตได้
อ๋อ อ๋อก็คือเร็วมากนะชั่วโมงครึ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะทำการคัดแยกแล้วก็เลี้ยงในตู้ incubator ค่ะ ตู้ incubator ก็จะเป็นตู้ที่มีการควบคุมอุณหภูมิไว้ที่
อ๋อ
สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งก็จะเท่ากับอุณหภูมิร่างกาย
ชื่อคล้ายเหมือนตู้แม่ไก่เนาะ incubator ใช่ไหมที่มันตู้ตู้ฟักฟักไข่
<laughs> จริงๆใช่แต่ว่ามันเป็นตู้พิเศษมากกว่าเพราะว่ามันมันต้องมีการใส่แก๊สตามความเหมาะสมที่เซลล์สามารถอยู่ได้ใช่นอกจากนี้ก็คือเป็นอาหารที่เขาคิดค้นสูตรขึ้นมาแล้วก็ความชื้นต้องเหมาะสมอุณหภูมิต้องเหมาะ
เนี่ย
โอ้โฮ
สมเขาก็ต้องมีการนำออกมาดูทุกสามวันให้
อ๋อ
ก็ดูการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนน้ำยาให้ทุกสามวันค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ใช่ ต้องเข้าใจว่าเส้นผมแต่แต่ละคนเนี่ยศักยภาพไม่เท่ากันความแข็งแรงไม่เท่ากันเพราะเวลาเขาดูปุ๊บเวลาเขาดีไซน์หรือการวางแผนการให้อาหารเพิ่มเติมเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ เออ เออโอ้โฮ อืม
อันนี้เราจะได้เห็นเซลล์ของคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะเซลล์ของคุณแม่
ใช่เลยแล้วก็ดูเห็นในระดับของเซลล์เลยว่า เซลล์มันแตกตัวออกมายังไงเลยครับแม่ใช่
โห
แต่ของคุณมิ้นเนี่ยก็คือคุณขวัญฤดีบอกแล้วว่าถูกแช่แข็งไปแล้วเมื่อ สามสี่
อ๋อ
วันก่อนนะครับเนาะ
เพราะว่าของเราต้องโตไวแน่เลยออกมาไม่เหมือนของมามา ของมามาโตช้านิดนึง
ก็ของเธอเก็บอายุน้อยไงมันก็ดีสิ
ก็เลยบอกใครอายุน้อยๆก็เก็บไปก่อนเลย
จริงก็คือคุณภาพเซลล์ของคุณมิ้นดีกว่าของคุณแม่อย่างชัดเจน
มันเป็นเรื่องบุญกรรมออกมา
สามสิบปี
มันเป็นเรื่องบุญกรรมทำมาออกมา
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับผม
ไปตักบาตรเยอะๆ ไปตักบาตรเยอะๆอันนี้นะคะคือเซลล์รากผมของคุณแม่ค่ะดูอันนี้คือถือว่าเยอะหรือใหญ่หรือโตหรือไงไหมคะ
อันนี้คือเยอะแล้วค่ะ แล้วก็สวยแล้ว
สวยคือยังไงคะสวยแบบ
เซลล์แต่ละเซลล์จะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันพอมันเป็นแบบเรียวๆอย่างเงี้ยครับมันก็คือสวยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันอ้วนกลมๆจะไม่ค่อยสวยแล้วอ่า
อ๋อโอ๊ยตายละ
ไม่
อย่างนี้อัตราความสำเร็จในการเลี้ยงมันคือยังไงคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหคุณหมอตอบแบบเร็วเลยอะร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะ
ใช่อย่างเงี้ยที่เรียวๆออกเป็นหางๆเงี้ยครับใช่ถือว่าดูดีมาก
มาเร็วๆเลยอะ
อันนี้คือหกวันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระเปาะของรากผม แล้วก็ที่กำลังเจริญออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือเซลล์รากผม
ครับอันนี้
ในระยะแรก
อ๋อนี่คือเซลล์
อ่อนๆใช่
อันนี้คือแปดวันค่ะ
โอ้
ใช่
โอ้โห
จากเมื่อกี้
เหมือนเราเล่นเป็นพระเจ้าเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้วิทยาศาสตร์มันช่างมหัศจรรย์มากเลยค่ะคุณหมอ ไอ้ โอ้
ไปเอาจริงๆเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเซลล์ของคุณมิ้นเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนและที่จะมีการฝากไว้กับผมหกสิบปี
บ้านของเซลล์ เออได้เลยค่ะ
ครับเชิญเลยนะครับผม
หกสิบปีหมอ ฉีดได้จนถึงอายุ ร้อยหนึ่ง ฉีดไปเรื่อยๆโอ้ผมขึ้นทั้งชีวิตนะ นี่เรามาอยู่ที่ที่เก็บเซลล์แล้วใช่เข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไงค่ะไปค่ะ
เสียละ
ลองเคาะนะเดี๋ยวเป็นลองเคาะนะไม่รู้ใครจะมีใครเปิดไหม อุ๊ย
อ่าสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อ่ะพี่ขวัญมาโผล่มาทางนี้อีกแล้ว
<laughs> ค่ะ
เราเป็นใครอ่ะเราโผล่ไปโผล่มา
เป็นผู้จัดการค่ะ
เป็นผู้ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยไหมคะไปดูเซลล์ของมินที่อยู่ในอยู่ในไหนอะอยู่ในหลอดหรอ
อยู่ในลิควิดไนโตรเจนค่ะ
อยู่ในลิควิดไนโตรเจนค่ะทุกคนเอาไป
แช่แข็งเก็บไว้ให้ เชิญค่ะ
เขาอยู่สบายแล้วอยู่สบายกว่าเราเยอะเลย
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
มิ้นอยู่ไหนคะเซลล์มิ้นอยู่ไหนคะ
อันนี้ของเซลล์คุณมิ้นนะคะ ก็จะอยู่ถังนี้ค่ะ
ถังที่สาม
ใช่
แถวที่สองเผื่อใครจะไปลุ้นรางวัล อันนี้คือเราเก็บในไนโตรเจนเหลวถูกไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นถังลิควิดไนโตรเจนเหลวค่ะ ซึ่งเราก็จะควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ลบร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียส
เออ ร้อยเก้าสิบหก
ถ้าถ้าสมมติเราจะหยิบเซลล์ค่ะ ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอย่างที่น้องมีก็คือมีถุงมือกันความเย็น
อ๋อคือนี่เลยคือถุงโอ้ อันนี้ถุงมือหนามากนะ อ่ะเดี๋ยวมิ้นขอดูพี่ขอดูเซลล์รากผมที่สวยงามอายุแป๊บหนึ่งของพี่หน่อย
ให้น้องเปิดให้ดู
ดูควันดิเขา อุ้ยนี่ไงออกมาแล้วจริงด้วย โอ้
ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่
นี่ของเซลล์ของพี่เหรอคะ
ใช่
อยู่ในไหนในหมดนี่เลยหรือว่าในแค่อันเดียวหลอดเดียว
ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยแล้วก็อยู่ในนี้
โอ้ต้องห้าสิบล้านเซลล์นี่
ใช่ค่ะ ก็คือเก็บไว้ให้จนกว่าคุณมิ้นจะเบิกใช้ค่ะ
โอ้ จนกว่าหัวมิ้นจะ ผมมิ้นจะบางผมมิ้นจะบางในนี้มันกี่กี่เซลล์เก็บอยู่ในนี้คะทั้งหมดเนี่ย
เอ่อถังหนึ่งจะเก็บได้ สองพัน เคสค่ะ
ตอนนี้ไม่กี่ถังอะเนี่ย
ตอนนี้แฮร์เพิ่งมีถังเดียวเพราะเพิ่งเปิดบริษัทค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดอ๋อ
อ๋อ
ถูกต้องที่เหลือเป็นสเต็มเซลล์หมดเลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมัน
แต่ถัง
แล้วก็จากเนื้อเยื่อไขสะดือ
อ๋อ
แต่ถังเราเพิ่มเยอะขึ้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
รอบที่แล้วมาถ่ายอ่ะ
ใช่ใช่
มีแนวตรงแนวเดียว
เออ เออใช่จริงจริง
ตอนนี้อยู่อย่างนี้แล้วอ่ะ ต่อไปต้องขยายห้องแล้ว ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ อยู่ดีๆนะลูกนะ ขอบคุณเมดิสที่ดูแลนะคะนะคะค่ะ ตื่นเต้นแล้วอะ รอวันใช้ไปไปกันข้างนอกกันดีกว่า
อะไร
ค่ะ
หนาวเหมือนกันนะคะข้างใน เป็นไงบ้างคะมาวันนี้สบายใจยังเราเห็น
อืม
เซลล์รากผมของเรา
โอ้เออใช่สวยใช่
แล้วมินก็ได้เห็นผมของมินที่จะเก็บอยู่ที่นี่หกสิบปีข้างหน้าที่จะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์เทคโนโลยีในการเตรียมเมล็ดพันธุ์เส้นผมจริงๆเราก็ได้เห็นแล้วมันเป็นนวัตกรรมแห่งชาติเนาะทั้งการเพาะเลี้ยง
อืม อืม อืม
การจัดเก็บก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ๆสำหรับคนที่ทำไมต้องการดูแลผมแก้ไขปัญหาเรื่องผมแล้วก็
รักผม
ใช่ถูกต้องถือว่าตามสโลแกนให้คุณมั่นใจว่าผมจะอยู่กับคุณตลอดไป
อืม
แฮชแท็ก
แฮชแท็กปลูกผมที่ทุกคนทำได้มั่นใจ
ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติ
มั่นใจ
เคสแก้ไขยาก
มั่นใจ
ว่าใครๆก็ทำได้จริง
มั่นใจ
ในผลลัพธ์ระยะยาวโอ้โห ใครสนใจติดต่อนะคะใครสนใจเทคโนโลยีนี้เรากับการปลูกผมปลูกผมต่างๆนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เมดิสเลยค่ะเราจะได้มั่นใจว่าผมของเราจะสลวยสวยไปจนถึงทำไม
อืมอืม อยู่กับเราไปตลอด
จนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตกันเลยทีเดียว เออไปหิวข้าวไป